สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาดู mod นะครับนะเป็น mod Frozen นะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อเป็นชื่ออะไรนะครับลิซ่าไม่น่าใช่ปะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะมันคือ skin ของตัวไหนนะครับผมนะก็คือ เป็นตัว maid นะครับผมนะฮะ maid นั่นคือ Azzen'Ka นั่นเองนะแต่ว่ารูปโปรไฟล์ผมน่าจะลงไม่ติดนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงคือมันไม่ได้แบบว่าเป็น mod แบบทั้งมาทั้งโมเดลใหม่นะคือเป็น mod edit กันละกันผมขอเรียก mod edit กันละกันนะทุกคนโอเคไปดูกันดีกว่าฮะ อันนี้คือ นี่ฮะลิซ่านะครับผมนะ Frozen ผมขอเรียก Frozen กันละกันผมไม่รู้นะว่าชื่ออะไรนะผมไม่เคยดูนะครับผมนะก็คือ collab มาใน HOK แล้วนะครับผมนะฮะก็นี่เห็นปะอันนี้น่าจะภาพเอามาจาก HOK เลยนะทุกคนดูดิอุ้ยทำไปเล่นไป อุ้ย โอ้นะฮะอันนี้ก็ HOK collab แล้วผมไม่แน่ใจว่า ROV จะมีการ collab หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะยากนะครับผมนะมันระดับดิสนีย์เลยนะฮะก็เนี่ยมาถึงก็เป็นตัวซินิเทียเป็น skin นี้นะครับผมนะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ในเกมเปลี่ยนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปดูนะผมขอเนี่ยเปิดเสียงเกมดูก่อนนะโอเคมาดูกันใหม่ครับว่าเสียงเกมเป็นไง เอาเสียง Azzen'Ka เลยนี่หว่า เฮ้ยมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่ อ้าวไม่มีนี่หว่า อ้าวประมาณนี้นะครับผมนะดูดิมีภาษาจีนอยู่ด้วยนะจะแบบไป <laughs> มีภาษาจีนอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน อ๋อประมาณนี้ฮะคุย เขาไปเล่นไปนะฮะก็คือแบบว่า ผมไม่แน่ใจนะคือ HOK Effect เป็นไงนะเดี๋ยวไปดูของ ROV นะฮะว่าอันนี้เป็น mod นะครับผมนะที่เป็น mod edit นะไม่ได้เป็น mod ที่แบบว่ามาทั้งโมเดลนะครับผมนะ โอเคตอนนี้มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะดูกันดีกว่าว่ามีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนบ้างนะครับผมนะอันนี้เฮ้ยผมรู้สึกว่าหลอดข้างล่างมันเปลี่ยนปะตอนแรกมันจะเป็นสีแดงใช่ปะนะครับของเกมนะมันเปลี่ยนนะเป็นสีออกฟ้านิดนึงนะน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเฮ้ยกดผิด อุ้ยปุ่มเปลี่ยนด้วยทุกคน อุ้ยทำเล่นไปนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรปุ่มกดเปลี่ยนด้วยนะครับนะปุ่มโจมตีปุ่มอะไรอย่างงี้นะปุ่มเดินนะเห็นไหมดูดิเฮ้ยทำเล่นไปทุกคน มีปุ่มโจมตีเปลี่ยนด้วยนะฮะตรงนี้เสร็จแล้วก็ ปุ่มร้านค้านะฮะที่เปลี่ยนนะครับผมนะโอเคตีปกติ เอ้ยผมรู้สึกว่ามันแหลกวะ เฮ้ยอันนี้มันได้ของซินิเทียเลยนะดูจากทรงนะฮะเอฟเฟกต์ โอเค skill หนึ่งนะครับนะเป็นของใคร อุ้ย skill ของใครวะ เนี่ยเป็นน้ำแข็งพุ่งออกมาอย่างงี้ทุกคน skin ของใครอะ ของอันนี้ปะ ฮิสึกายะนะครับผมนะ skin บีดอะของไบอะ เนี่ยน่าใช่นะครับผมนะโอเค skill สองฮะ เป็นการโยนน้ำแข็งออกไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า skin ของตัวอ๋อ เดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้ใน bug ฮะดูดิ โอ้จบเลยฮะ เอานี่ไงนี่ได้เป็น skill โยนของอลิปป่ะ skill สองนะที่มันโยนเฮ้ยแต่อันนี้มันน่าจะ bug นะทุกคน เนี่ยดูดิ ดูดิ โอเคเราดู ulti กันดีกว่านะครับผม อุ้ย มีกวางเรนเดียร์ทุกคน มันเหมือนตอนที่ขี่เลยทุกคนตอนที่ขี่หน้าเปิดตัวมันเป็นม้านี่หว่าอันนี้มันกวางเรนเดียร์กวางเรนเดียร์น่าจะเป็น skin ยอนป่ะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ulti Feel the Sun นะไม่ใช่ ulti ดิ skill 2 Feel the Sun นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยประมาณนี้ครับผมนะฮะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะมี collab แบบดิสนีย์จริงหรือเปล่านะอันนี้ ดูดิเฮ้ยผม เอาจริงๆป่ะ <laughs> ผมให้ skill หนึ่งอะแม่งเท่สุดละเอาจริง ไม่ใช่ skill หนึ่งดิ skill ulti อะเฮ้ยเดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นทุกคนโมเดลมันตัวเล็กจังวะ ดูดิ เล็กพอกับคลิปเลยปะเนี่ย สูงกว่าคลิปหน่อยนึง นี่ตัวเล็กจริง ดูดิ <laughs> มันตัวเล็กงันวะหรือผมซูมไกลไปวะหรือแป๊บนึงอะ ไม่นี่ว่าผมซูมใกล้ประมาณนี้มันตัวเล็กจริงอะเนี่ย <laughs> ตัวอย่างเล็กเลยทุกคน โอเคนะก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ mod นี้ก็ไม่ได้มีอะไรละคือมาพามาดูเฉยๆนะก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะโอเค bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะผมชอบ ulti สุดละมีกวางเนี่ยมันดูเข้า เขาแบบดู make sense สุดละดูทรงอะ เอาง่ายคือดู peak สุดละสำหรับ ulti นะครับที่มีกวางเรนเดียร์วิ่งออกมานะแต่ถ้าเป็นม้ามันจะโอเคกว่าเยอะเลยนะมันจะเข้ากับเหมือนตอนภาคไม่ใช่ตอนภาคตอนเปิดตัวนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์ในเกม ROV มันไม่มีเป็นม้าน้ำแข็งอะน่าจะเป็นยอนนะผมจำไม่ผิดนะอันนี้ โอเค bye ผมนะเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin และสวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะผมแนะนำร้าน 24 pay เลยนะครับเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะเราสามารถที่เข้าไปเติมตอนไหนก็ได้นะฮะเติมปุ๊บคูปองเข้าปั๊บเลยนะครับผมและทางร้านยังมีบริการเติมเกมราคาถูกอีกมากมายนะครับนะทั้งเกมบนมือถือและเกมบน PC เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100%